ตอนนี้นะครับเข้าสวนปาล์มมาแล้ว นะครับ
เมื่อกี้เข้าสวนยาง
1 พฤศจิกายน 63 ตอนนี้ก็จะถามความรู้สึกเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะครับ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะครับ กว่าจะได้
เงินแต่ละบาท
เงินมาสักบาท2 บาทรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
รู้สึกเหนื่อย รู้คุณค่าของ ชาวสวนเลย เวลาเรานี่อยู่แต่ในเมือง ไม่รู้สึกหรอกความรู้สึกของชาวสวน
ถ้าวันหนึ่งคุณได้เป็นรัฐมนตรีเกษตร คุณจะดำเนินการอย่างไรบ้างกับเกษตรกร
พัฒนา แล้วก็ต่อยอด แล้วก็เพิ่ม ค่าแรงงาน ถ้าเป็นไปได้ เพราะเราก็รู้สึกถึงความยากลำบาก กว่าจะได้เงินไม่ใช่ ง่ายๆ มันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
ครับขอบคุณครับ นี่ก็คือความรู้สึกนะครับของคนที่อยู่ในเมืองนะครับ วันนี้มาประสบกับ เกษตรกรนะครับ มาลงพื้นที่เกษตรกรจริงๆนะครับ ก็รู้สึกว่าเงิน บาท2 บาทก็มีค่านะครับ มีค่ามากๆนะครับ ดูนะครับสวนปาล์มกว่าจะได้นะครับ ตอนนี้ปาล์มกิโลกรัมละ5 บาทนะครับ กิโลกรัมละ5 บาทนะครับ กว่าจะได้ตัดปาล์มต้องใช้เวลาตั้ง 7-8 เดือนครับเนี่ยนี่ประมาณเดือนมกราคมนะครับปี 64 นะครับ เราก็จะได้ตัดแล้ว นะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสลามอะลัยกุมครับ
กิโลกรัมละ